โอ้ยสวัสดีจ้าคุณป้าสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาเจอไอ้คุณป้าบ้านเฮาได้จ้าเล่ากันสิไปสิไปหาหยังจ้า
คุณมัน
ไปขุดมันเนาะเจ้าพายเหือไปแม่นบออ๋อขยันขันแข็งกันจ้า บ่เคยลืมหมากกระถิน นี่จ้าพระเกษตร <laughs> ถึงได้กินสตอฟักใหญ่แต่ว่าแถวนี้ก็จะมีแต่ผักเกษตรนี่แหละจ้า ผักเกษตรอีสานบ้านเฮา เอาไปกินกับหลายอย่างน้ำพริกปลาแดกบ้องต่างๆนานาจ้า เปิดหน้าเปิดตาก่อนจ้า สนุกสนานกัน <laughs> จ้า น้องคุณยายผักเกษตรผักกระถินบ้านเฮาเนาะอืมเอาไปกินคุณยายไปกับเคี่ยวหมากเคี่ยวหยังธรรมดาปกติ กินแบบให้รวดเร็วเลยจ้า จ้า สดชื่นแจ่มใสยามเช้าจ้าวันสบายๆตอนนี้น้ำมูลก็ลดลง เป็นปกติเรียบร้อยแล้วจ้า เพราะว่าอ่า กิจการการใช้ชีวิตต่างๆนานาก็จะเริ่มเดินทางเนาะ อืม แล้วก็ อ่าเป็นรอยน้ำให้เห็นเป็นแบบธรรมชาติเลยจ้ะเป็นรอยน้ำ เป็นรอยดำๆเป็นการอีสานบ้านเฮาเอิ่นว่าเป็นการจ้ะก็ ก็จะทำให้อ่า <coughs> หูว่าน้ำนะเคยขึ้นขนาดไหนจ้ะ ก็ตามดูสิ่งแวดล้อมตอนน้ำลดลงอีสานบ้านเฮาว่าน้ำบกนั่นแหละจ้า <laughs> เนี่ยจ้ะ สิ่งแวดล้อมตอนน้ำลดลงแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเรือของอ่าคุณป้าทั้งสองท่านท่านก็จะพายเรือข้าม ไปฝั่งทางนู้นนะจ๊ะ สดชื่นแจ่มใสยามเช้าอันนี้ก็เป็น ที่อ่า อ่าสาธารณะนั่นแหละจ้า นี่แหละจ้าตอนเช้าการเดินทางอ่าทางฝั่งนู้นก็เป็นอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์บุรีรัมย์รอเรือ รอเรือจ้ะเสมอจันก็พูดไป ลิ้นเป็นคนลิ้นอ่ะ สั้น ใหญ่นิดนิดจ้าก็พูดรอเรือไม่ค่อยไอ การหันลิ้นก็ไม่ค่อยเท่าไหร่จ้า ก็ฝั่งนู้นก็อุดมสมบูรณ์ดีเป็นป่าขนาดใหญ่ป่าทามป่าโบราณหลายๆท่านก็ ใช้ป่าฝั่งนู้นจะทำมาหากินจนกระทั่งถึงทุกวันนี้นี่แหละจ้า เราก็มีความสุขไปพร้อมกันจ้า ตอนนี้หลายๆท่านก็จะเดินทางข้ามแม่น้ำแล้วนะจ๊ะเอาใจช่วยจ้าบึดจำบึดจำบึดจำบึดจ้า มามาจ้ามามาขึ้นเฮือกันจ้ามามาบัด
มามาขึ้น
ดีทุกคนจ้าสบายดีตอนเช้าเฮือลำนี่แม่นบอ
จ้าสวัสดี
แล้วลำไหนบัด
บ่ฮู้เด้อบัดนี้ล่ำใดล่ะ
มา ลำนี่โลดนี่
ตัวนี้ก็ได้จุกได้มันแก่ง่าย
ตัวนี้ก็
เนี่ยต้นนี้ก็งามเนี่ยมาทางนี้โลด
อะต้นนั้นล่ะวะ
เออมามามา
ก็ต้นใดก็บ่ฮู้ละแล้วแต่เธอ
เออ เขามาจะจะส้นแต่กล่องคอยกับพ่อเด้อ
อะต้นนี้ก็บ่
คอยกี่การซื้อไหม
อะต้นนี้ก็บ่ฮู้เด้อ
ตัวนี้ก็
ก็มันมันก็ยันมันล่มเนาะ
จ้า
ก็ก็ก็
จ้าจ้าจ้า
แนวใดวะ
เป็นการแซวกันเย้าหยอกบ้านอีสานบ้านเฮ้าจ้า
คุณโยกัน เออ
อืม
เออแนวใดเนาะกู
ยายตุ้นเขาขวดไปหมดแล้ว
เฮ้ยไปจากเต้
จ้า
โอ้เขา
ที่มาโว
ขยันขันแข็งตัว อืม
ผู้ใดหู
มาเลยจ้า
โอ้ตะ
อืม
เขาซื้อไปลงวันวันอันนั้น
โอ้ยอีนาตึกน้ำคือมันหลายจะเยอะเอาเงินสะอยู่
มาสะดำ
นี่เด้กระป๋อง
ใส่กระป๋องกระป๋อง
เออกระป๋องกระป๋องซอยกัน
มาสะก่อน
คอยสีอันนี้เอาถอดท้ายเอาไข่ดอกเจ้าพร้อม
เดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายจะขึ้น
จ้าไข่จะสั่งมา
จะขึ้นได้จะคนนี่
คนนี่แหละเปิดน้ำเอาน้ำออกก่อน
อืม เออ
ไผสิพาย
มา
โมโหคอยพายบ่เป็นเด้อ
มา
เออ
ไปสายไปครัวก็แล้วแต่อีสมว่าเจ้าที่ตา
วันนี้ไผสิพายเหือกูก็
เจ้าพายเป็นบอ
บ่หูเฮ็ดแล้วบาดนี้
อีสมมันจะว่าที่ตาไปใส่
แกเหือก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
แค่เฮ้อ บ้านได้แก่เขาบอกนั่นระวังเด้อระวัง
เอาก็
ข้าคือไข่เมนท่อมพัง
ระวังนั่นจอยกัน เออจับไปก่อนเอา
อ๋อนี่ระบือเลยครับคุณเตมา
เอาขอจับมาให้เราขึ้นเลย
คือขาขาเดียว
เอาบอกเป็นอย่างตอนนี้
มันมืนอ่ะนี่
แล้วมันมาแก้เสือก
เจ้าคืนได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
สะน้ำก็จะทันคืน
อย่าจ้า
เออ
อย่าจับมันลง
มายายจ้านมาคืน
คนมันใหญ่มันขึ้นขึ้นมาห่าง
โอ้บ่ให้ขึ้นหันขึ้นเลยย่าน
ท่านฉันจะบ่หูพายนั่น
บ่ต้องย่านดอก คอยสิซอยอยู่นี่แหละ
เป็นเรื่องให้ตายานทุกวัน
เพราะว่าเมื่อกี้เจ้าเหยียบไปนะคอยบ้านได้จับให้เจ้าง่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ขอโทษ
คนให้จะบ่หูพายนั่นป้าเขาก็อยู่นั่น
อืม แต่คอยจับให้เจ้าแล้วมันก็ถือว่าเป็นอย่างเห็นบ่
บัดนี้ไผสิพาย
พาย
อืม
บัดนี้คิดว่า
โอ้โห
มามาคอยสิพายเองแต่ว่าไปซ้ายไป
เออ
เจ้าสิพายใช้ในพายเจ้า
ขวาก็แล้วแต่ไป สั้นแม่บ้าไปอยู่อย่างแต่ผุ่นเถอะมา
มา
ยาย
โอ๊ย
ยาย
จ้านจะมาอยู่เขาควง
ไตร
ยายจ้าน
ไตรยาย
ไป
นี่มาบ่ะ
ไตร
ไม่พ่ายมีบอ
เดี๋ยว
นี่
เออ
อาพายไปทางไรแก้เสือกละตี
มายาย ขึ้นมา
มายายจ้านจะไปทางพี่จะไปพูด
ตะกาเจ้าเด้กะตาเจ้านำ
นี่นี่หลักกระตาผ้าอยู่
อืม
คุณแก้เสือกให้แน่ว่า
แก้แล้ว
แก้ให้แล้วจ้า
โอตี
อันนี้มึงมาพี่เป็นอย่างอีก
แต่มาจับไปอยู่
เนี่ยบอกกล้าไปหอดปุ่น
เติม
อ่ายายจ้านขึ้นเลยเดี๋ยวขอย
แล้ว
แต่มันนักหนามันสิพายไปไหน
จับกระตาให้
ยายจ้านขวบไปพูด
กูสิควมได้ไงได้กับคน
อืม
มึงน่ะมากูหันจะบ่หูพายคือ
หน่อยแค่ว่าคนหน่อยนั่งอยู่หลังของยังถือ
จ้า
กันไหน
เอออ่านางก็ดีกว่าจะกลับกระตาให้ดอกยายจ้าน
ก็บังเป็นหยังพนักงานพายไป
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ฟ้ารีบฮะ
เนี่ยผมหางเดียวเนาะ
โอ้ไอ้กูหัวแท้กูบ่
โอ้ยเหรอ
<laughs> จ้า
หูไล่น้ำกูก็ต้มเต็มละเด้อ
ระมัดระวังอีสานบ้านเฮาบ่มีผู้ใดมีเสือชูชีพจักคนเด้นี่
ไปไปไปยาย
เออ
เออ
นั่งนั่นแหละ
อย่าให้พระต้องมีงานทำเด้อ
เอางูมา
เออ
เออ
จ้า
นางโย
ไปไหนบ่นี่
ได้ได้
นางโยมากคนสวย
ไปจะบ่
นี่จ้าเดี๋ยวกระตาให้ยายจ้านก่อน
อ๋อบ่ได้กระตาขึ้น
อ่ะ
ฮะใช่แล้วกระต่ายอันนั้นกระต่ายแดง
เออมา
อ้าว
สั่นเออ
เออ
ให้ควายยูให้เนาะ
เออ
เออ
โย
อยู่มา
จ้าโชคดีเด้อหาได้หลายเด้อ
อันก็อยากจังออกไปว่าน้ำรถเขาอด
เออ
เฮือเข้ามาโอ๊ย
เออไปละเด้อ โชคดีเด้อไปเลย
เฮือให้มันจะ
มันจมข้าง
หายก่อนเนาะ
บึดจำบึดจำบึดจำ
พี่ได้
อ๋อมันบ่จมดอกที่ยาย
บึด ไปเลยจ้า
แล้วจะนายาย ยาย
ไปเลยจ้า
คนไทยเหือใจมาไพ่ทักนี่
<laughs> จ้า ระวังเด้อยายดังดีๆ
คนไทยเหือแล้วหันหน้ามาเขากันเนาะ
อย่าลุกแห้ง อันตรายเด้อนั่น คอยเป็นสาวงามนี่คอยกับขี้ข้านโดดไปซอย จ้า
คนหูไพ่เหือกโอ้ยเหลือใจนี่
<laughs> เออ
อ่ะคนสิไปไป
จ้า อย่าประมาทนะคะ เพราะว่าเราจะต้อง
โอ้ยยายเอ้ยตาเอ้ยซอยลูกซอยหลานเด้อบ่มีคนสบายใจ
ปลอดภัยไว้ก่อนแต่คนอีสานบ้านเฮานี่ก็ดีจะช่วยเหลือกันจ้า วันนี้ก็มาสนุกสนุก <laughs> กิจการตอนเช้า
เบิ้ง
อีสานบ้านเฮา
เบิ้งมันมันอันนั้นจะว่ายังมันบ่ไป
จ้า
มันไหลเนาะ
บ่เจ้าบ้านได้พายออกไป
มันย่านมัน
เจ้าบ้านได้พายออก
ย่านมันยังว่าคุณนั่งทางนี้มันจะไปหาเข้าอันนั้นได้นี่มันจะไปหาทอนน่ะป้าป้าถึงได้นี่เออนั่นแหละโอ้ยมัน
โคนเขาจุดโผอยู่นั่น เออ นั่งนิ่งๆ
เข้าไว้ก่อน พังก่อน โอ้ยทุ่มหัวเขามาแล้วกูก็บ่เชื่อใจ
เออ
โอ้ย
แล้วโอ้ย พังก่อนโอ้ย
นั่งนิ่งๆจ้า
เห็นแต่บ่ฮู้
พายไปเลย
ไอ้ ที่จะมาไผน่ะโอ้ยจำเล่นไปเข้าพึ่ง เออเข้าพึ่งก่อน
เออ
เออ
อาบนี่
คนนั้นจะบุก
เจ้ากับพายแบบโค้งไปพุ่นว่าอ้าวคือบ่มี
ได้ ไปแล้วจะไปเข้ามา
คือบ่มีคนพายเป็นเจ้าคน
โอ้
อ๋อ นั่น
สง่านั่นแหละ
ไม่เลยก็หัวแล้ว
เออน้องโม่สลับเต้า
อ่า พวกเจ้ามาตั้งเมื่อเลยเจ้าบ่มีคนพายเหือเป็นติ
โอ้
พอพอพอเอออยู่ได้
โอ้
ฮะ
ย
โอ้ยไปเฮือก็มาเป็นกู
<laughs> อ๋อทำไมเป็นอย่างนี้ครับพายเรือไม่ค่อยเป็น
อายายนตรกบาลนะ
เออ เจ้าพายว่าพายที่โค้งแม้
เออหนูคู่ทางใดนั่งทาง
เดี๋ยวเอาอยู่ออก
เจ้าพายเป็นอยู่ เอาอยู่ออกซอยกัน
นู่นไปทางไหน
อยู่ออก
จ้า
นู่นทำไมมันอยู่ในจำหัวเขาทำคุณ
บ้าบ่ตันอัศงา
บอกคอยจะอยู่ซอยอยู่ เออ
อัศงาไม่จันมา
เออ พายเลยท่านี่
เสือกมันขี้ก้อนเขาวันนี้ที่มาควม
พายเลยพายให้ได้เด้อจะได้คนบ้านเฮานี่มันต้องพายห้าเก่งได
บ่บ่เก่งแล้วก็มันบ่ฮู้
คนอยู่น้ำแม่น้ำนี่
กูเฮ็ดอันนั้นหัวไทย
พายเนาะ
คนอยู่น้ำแม่น้ำนี่ต้องเฮ็ดเป็น
นี่หัว หัวที่นี่
จ้า เออ
เฮือเฮือเฮือ
อ่าโชคดีแล้วจ้า ตอนนี้พายเรือไปได้แล้วเสมอจันก็ได้ทำการช่วยเหลืออ่าชาวบ้าน ให้พายข้ามไปอย่างมีความสุขแล้วก็ให้ถึงฝั่งนะจ๊ะ ตอนนี้ท่านไปแล้วพี่แต่คนบ้านเฮาพี่น้องอ่าอีสานบ้านเฮารักกันจ้า คนบ้านเฮาต่อพายเงาเป็นเนาะหนาสงาเนาะ บ่ได้เด้อแบบนี้เสียชื่อเสียง เชิญจ้า ตอนนี้พี่น้องอีสานบ้านเฮาก็พายเรือไปเรื่อยๆจ้าต้องถึงฝั่งแน่นอน เนี่ยจ้า ไปให้ฮอดไปให้ปลอดภัยเด้อ ลุ้นเป็นกำลังใจให้ท่านด้วยจ้า แต่ว่าท่านก็พายเป็นอยู่นั่นแหละจ้า ชื่อเสียงอีสานคนอยู่ลำริมแม่น้ำหากินน้ำแม่น้ำมูลนี่ คันว่าพายเหือบ่ได้นี่เขาว่าอ่า อ่ามันสิเสียชื่อเสียงแต่ว่าเสียชื่อเสียงก็ไม่เสียหรอกจ้า เพราะทุกสิ่งทุกอย่างก็อ่า มีแต่รอยยิ้มทั้งนั้นจ้า ตอนนี้เสมอจันทร์ก็เป็นกำลังใจให้ ท่านไปถึงฝั่งจ้า ไม่มีเสื้อชูชีพไม่เป็นไรจ้าอีสานบ้านเฮา คนอีสานบ้านเฮาไอช่วยเหลือกัน เนี่ยจากใกล้แล้วจ้าเป็นกำลังใจแล้วจ้า ใกล้จะถึงแล้ว เนี่ยจ้าถึงแล้วนั่นก็คือเป็นทางขึ้นนะจ้าทางขึ้น แล้วก็ท่านก็จะไปหามันหาอาหารต่างๆนานา ได้มาเลี้ยงครอบครัวจนเจือ ไม่รวยแต่มีความสุขจะอยู่กับธรรมชาติ ธรรมชาติรักเราเรารักธรรมชาติจ้า ตอนนี้เสมอจันทร์ก็สบายใจแล้ว ท่านก็ได้ขึ้นฝั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า happy ending จ้าอีสานบ้านเฮา ผสมภาษาฝรั่งไปเลยจ้าขอให้ทุกท่านได้อ่า อาหารได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านต้องการปรารถนาฝั่งตรงข้ามด้วยจ้า วันนี้ก็สนุกสนุกแล้วเจอกันคลิปหน้าจ้ามวลมวลมิตรมวลกับมวลจ้าปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์มีความสุขชีวิตนี้มหัศจรรย์ Amazing